ผักบุ้งก็ปลูกไว้สามแปลงจ้ะทุกคนก็หมดไปแล้วแปลงหนึ่งจ้ะแต่ก็ตรงนี้ก็ งามมากเลยผักบุ้งแล้วก็เริ่มเพาะใหม่อีกอีกหนึ่งแปลงนะจ๊ะ แนะนำเลยค่ะ กระเจี๊ยบเขียวปลูกกินเองอะนะ ทนแล้งจ้ะทุกคน ป้าก็ปลูกเสริมไว้เยอะเลยจ้ะเพิ่มนะ นี่จ้ะ ทนต่ออากาศแล้ง ตรงนี้จะปลูกแตงโมไว้จ้ะทุกคนเนี่ยจ้ะแตงโมก็ปลูกไว้รู้สึกว่าเขาจะขึ้นมาแค่ สามต้นจ้ะแต่ตรงนี้คือต้นเดียวแต่ว่าเขาแตกแขนงเยอะมากเลยจ้ะเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะนั่ง นั่งชมนั่งดูก็ดีต่อใจอะทุกคนนะ ปลูกไว้ รวมๆหลายๆอย่างเนาะ จะมีแตงโมด้วยจ้ะแตงโมก็ มีดอกแล้วจ้ะเริ่มมีดอก ตรงนี้จะมีอีกต้นหนึ่งจ้ะแล้วก็จะมีต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะละกอมะละกอต้นนี้ดกมากเลยจ้ะทุกคนแต่ว่าเขา ผลเขาจะร่วงอะจ้ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำอะเหมือนกับเวลาฝนตกอะไรเงี้ยจ้ะ ก็ปลูกผักผลไม้แบบบ้านๆนะจ้ะทุกคน ผักหรือว่าผลไม้ป้าก็ปลูกแบบอินทรีย์จ้ะ ก็จะมีแมลงมีมีหนอนมีอะไรเงี้ยแต่ก็ใช้แบบ น้ำหมักอะไรเงี้ยมาฉีดมาไล่แมลงอะจ้ะ ส้มโอจ้ะต้นส้มโอแต่ว่าก็มีแมลงเยอะเลยจ้ะแมลงกัดกินใบนะ ตะไคร้ป้าก็ปลูกไว้หลายกออยู่จ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นกอใหม่จ้ะ ส่วนตรงนู้นก็นู่นจ้ะ งามมากเลยจ้ะ ปลูกง่ายมากจ้ะตะไคร้ เนี่ยจ้ะ ดกงามมากเลย อันนี้ปลูกปลูกเพิ่มอ่ะ ปลูกใหม่อ่ะจ้ะ นี่ก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ อ่า เรียกกอข่าจ้ะ ผลไม้ทับทิมจ้ะ อ่า นี่ก็ ลูกเริ่มโตแล้วจ้ะ คือรุ่นนี้เขาเอ่อออกมาอีก อีกนั่นนะจ้ะ อีกรุ่นหนึ่งก็อร่อยจ้ะ ทับทิมต้นนี้ป้าก็ได้เก็บไปแล้วจ้ะ เก็บไปกินบ้างแล้วนะ เนี่ยจ้ะ ก็ดกมากเลยจ้ะ อ่า อ่า แล้งนี้จ้ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ